สวัสดีครับ วันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชม เจอกันในช่วงยามเย็นดึกๆนะครับ เวลาผมถ่าย <laughs> ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิน้ำในตู้ปลาของเรากันนะครับ ในตู้ปลาตู้ไม้น้ำหรือว่าเป็นตู้ปลาก็แล้วแต่นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้อากาศประเทศไทยเราค่อนข้างจะร้อนเหลือเกินนะครับผม หลายคนที่เลี้ยงไม้น้ำหรือตู้ปลากันก็จะค่อนข้างมีปัญหากับความร้อนกันเลยนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมมาพูดถึงกันก่อนเลยนะครับ ว่าบางคนก็จะเป็นมือใหม่ก็จะไม่รู้นะครับว่าทำไมในวงการเลี้ยงไม้น้ำเนี่ย ถึงอยากให้น้ำเย็นจังเลย ยี่สิบห้า องศา ยี่สิบเจ็ด องศา ยี่สิบ องศาเงี้ย คือค่าที่แบบคนใฝ่ฝันเลยนะครับ ถ้าเรามีงบเยอะก็จะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีงบเยอะก็จะไปซื้อ chiller บ้าง เปิดแอร์ในห้องบ้าง ประมาณนี้นะครับ ถ้าสำหรับเรางบค่อนข้างน้อย เราจะมีเส้นทางอะไรบ้างที่ทำให้ตู้ปลานั้นเย็นขึ้นนะครับผม ก็จะมีหลักๆอยู่ ไม่ตอนนี้ที่ทราบกันนะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง แต่ผมก็จะมาเกริ่นก่อนก่อนนะ ว่ายังพูดไม่จบนะครับว่าทำไมถึงอยากให้ตู้ไม้น้ำเราเย็นนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะ คือเลี้ยงต้นไม้ง่ายนะครับ ต้นไม้เขาชอบที่เย็นอยู่แล้ว ก็จะฟอร์มดี สีดี การเจริญเติบโตดี แล้วก็จะมีค่าอื่นอีกมากมายนะครับ อย่างเช่น รากเดินดี ใบเป็นรู หรือว่าไม่สละใบที่โคนทิ้งอะไรประมาณนี้นะ มีหลายปัจจัยเลยนะนี่ผมที่ผมพูดนะครับ ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วย แล้วก็โอเค งั้นเดี๋ยวมาเกริ่นกันมากพอละ ก็คือถ้าสรุปกันง่ายๆเลยนะครับ คือน้ำเย็นเลี้ยงไม้น้ำก็ง่ายนะครับ ประมาณนี้เลยสั้นๆ แล้วก็ถ้าน้ำร้อนล่ะ มีผลเสียอะไร น้ำร้อนในที่นี้ของตู้ปลาก็ สามสิบ สำหรับผมเลยนะครับ ประมาณ สามสิบสอง องศาขึ้นนะครับ นี่ถือว่าร้อนจนแบบเลี้ยงไม้น้ำที่เป็นไม้สีแดง สีชมพู สีแปลกๆ หรือว่าไม้ที่แปลกๆนี่ค่อนข้างยากนะครับผม ยกเว้นพวกไม้ทนร้อนนะครับ อย่างเช่นเป็นอนูเบียส หรือว่าพวกอเมซอนอะไรนี้นะครับ ไม้แบบอารมณ์ว่าไม้ ไม้ใบแข็งมานี้นะ ก็จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ก็มีผลก็คือก็จะฟอร์มไม่สวยนะครับ เราเลี้ยงต้นไม้น้ำกันเพื่อให้มันสวยนะ มันก็เลยจะผิดจุดประสงค์กันหน่อย สามในแต่ผมนะ สามสิบสอง องศานี่คือไม่ควรเลี้ยงต้นไม้น้ำเลยนะ แต่ก็เลี้ยงได้นะครับ แต่ในสำหรับผมความคิดเห็นส่วนตัวนะ ก็คือเลี้ยงไปก็ ฟอร์มสวยยากนะครับ ก็จะไม่คุ้มเลี้ยงกับความสวยมากกว่า โอเคครับ งั้นก็มาพูดถึงว่า ทำยังไงให้ ตู้ ตู้ปลาเรานั้นเย็นนะครับ มีอยู่ประมาณ สามวิธี สี่วิธีที่ผมคิดออกได้นะ แต่ก็จะมีวิธีที่ผมเคยลองบ้างไม่เคยลองบ้างนะครับ วิธีแรกเลย ง่ายๆที่สุดเลยนะครับ พัดลมครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมอะไรก็แล้วแต่ ของผมใช้พัดลม คอมพิวเตอร์นะครับ ดี ไอ วาย มา แล้วก็มีพัดลมสำเร็จรูปก็มีนะ ก็คือแบบตู้กุ้งสุราอย่างเงี้ย ผมก็ซื้อสำเร็จรูปมานะครับ ก็จะค่อนข้างแพงหน่อย ก็จะเป็นหัวเดียวนะ แล้วตู้ใหญ่ผมก็เป็นตู้พัดลมเหมือนเดิมนะครับ สามหัวก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ตู้กุ้ง แคะผมก็เป็นสามหัวนะ น้ำกระพือเลย เคยรีวิวนะครับ ก็ สำหรับสำหรับที่ผมใช้นะครับผม ก็โอเคงั้นเดี๋ยวมานั่งรีวิวนี้เลย สำหรับที่ผมใช้พัดลม คอมมานะ สามหัวนะครับ ก็ลดได้ประมาณ สามองศาถึงสี่องศาเลยนะสำหรับผม ถ้าปิดนี่คือแบบ กุ้งนี่แบบไม่รอดอะ <laughs> ผมเคยปิดอยู่ทีนึง คือแบบกุ้งนี่แบบ ซึมเลยอะ ซึมอยู่ก้นตู้ บนตู้กันเลย บนตู้เลยแหละ ไม่ใช่ก้นตู้อะ นั่นแหละ หลักการของทำให้น้ำเย็นนะ ง่ายๆเลยก็คือการระเหยนะครับผม ข้อเสียของการใช้พัดลมก็คือการระเหยนะครับ นี่ที่ ที่ทุกคนเห็นมัน น้ำยังเยอะๆอย่างนี้นะ คือผมเพิ่งเติมเมื่อวาน รู้ รู้ไหมท่านผู้ชม อันนี้ตู้ยี่สิบสี่นิ้วนะ เมื่อวานผมเติมประมาณเนี้ย นี่มันลดประมาณเนี้ย เท่ากับว่าอีกสามวันก็ลดอีก ลดอีก ลดอีก จนเหลือเท่าเนี้ย จนเหลือที่ ที่ให้อาหารเนี่ยท่านผู้ชม คือมันลดเร็วมากนะ นี่คือข้อเสียของพัดลม หลักๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครมีตู้เดียวผมว่าก็ยังพอดูแลง่ายอยู่นะ มาเติมน้ำเดียว เติมใช้ขวด ขวดลิตรก็ ก็จบแล้วนะครับ ก็เติมมาละขวด หรือว่าสองวันครั้งก็ไม่มีปัญหาเลยนะ แต่ถ้ามีหลายตู้ก็จะมีปัญหาหน่อยนะครับ เติมกัน เติมกันทุกวันเลย นะครับผม แล้วก็ อย่างที่สองนะครับ วิธีการเพิ่ม วิธีการลดอุณหภูมินะ ในอากาศร้อนอีกอย่าง วิธีสองก็คือ เปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ เปิดแอร์หรือเปิดพัดลมกับแอร์ด้วยเลยก็ได้นะครับ ก็จะลดไปประมาณ ถ้าเราคุณเปิดประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศานะ ก็จะลดไปประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ได้เลยนะครับผม ก็ถ้าเย็นไปปลาก็อยู่ไม่ได้นะครับ ปลาบางประเภท ผมแนะนำให้ ยี่สิบห้า องศาเป็นพื้นฐานนะครับ ต้นไม้กับปลาก็โอเคนะ นั่นแหละ แต่เรื่องการระเหยก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังระเหยอยู่นะ เปิดแอร์ผมยังรู้สึกว่ามันก็ยังระเหยอยู่นะ แต่ระเหยน้อยกว่าพัดลมประมาณเท่าหนึ่งนะครับผม แล้วก็อีกวิธีที่สามนะครับ คือ ตำแหน่งการวางตู้ปลานะครับผม โอเคครับงั้นผมก็มาบอกเรื่อง position นะครับผม ผมบอกเลยว่าเรื่อง position ในการวางตู้นี่นะ สำคัญมากๆนะครับผมมากๆสำหรับคนงบน้อยเลยนะครับผม คือ ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่หนึ่งสำหรับผมนะ หนึ่งนะครับ คือที่เก่าในการตั้งตู้ผมทั้งสองที่นะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมมาคุยกับกับ การวางตู้นะครับผม ผมบอกเลยว่า position การวางตู้ในบ้านสำคัญโคตรๆเลยนะครับ ถ้า อันนี้ผมตัดไปเลยนะว่าไม่มี chiller นะครับผมที่ทำความเย็นนะ ผมจะบอกจุด ก่อนนะครับว่าผมมีสามจุดที่ผมเคยทดลองนะครับผมเดี๋ยวผมเดินไปก่อนเลย <laughs> ผมไปตรงนี้นะนี่ครับจุดนี้เมื่อก่อนผมเคยตั้ง ตั้งตู้ไม้น้ำไว้จุดนี้นะครับผมจุดนี้เลย คือทุกคนเห็นไหม จุดอับไม่มีลมเข้าเลย ลมมาฝั่งนี้นะครับ หรือว่าลมมาฝั่งนี้ โค้งผ่านหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีลมทันที แล้วพอดีบ้านผมอะ่ะ คือ หน้าต่างนะครับ แสงแดดสาดส่อง ไม่ได้ทำให้อุณหภูมิ ขึ้นอย่างเดียวนะครับ ตะไคร่ก็ขึ้นด้วย ผมบอกเลยว่าอันนี้สำคัญนะ position ในการวางตู้ปลานะครับ อันนี้ผมก็จะผมจำได้เลยว่าผมไม่ได้เปิด พัดลม ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สามสี่สามห้าองศาเนี่ยพึ่งแบบโคตรร้อนนะแบบอุ่นเลยคือถ้าเปิดพัดลมปุ๊บก็ลงมาได้แค่สามสิบสอง สามสิบสามนะครับ มันลงน้อยมากเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าที่ผมบอกไปคือ การระเหยของน้ำ คือทำให้น้ำเย็นขึ้นนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวไปต่อ นี่คือ position ที่สองที่ผมเคยตั้งตู้นะ position เนี้ยสำหรับผมนะ คือกลางๆนะครับ เพราะว่า ทุกคนเห็นอะไรไหม คือสองด้านปิดเลยเป็นกรอบอย่างเงี้ย แล้ว มันอยู่กลางบ้านผมด้วย แต่มันข้อดีตรงนี้ของผมก็คือมันอยู่แถวประตูนะครับ เวลาผมเปิดประตูมันก็จะมีลมผ่านเลยผ่าน ก็คือเอาง่ายเลยคือลม flow หน่อยนึงนะครับ กลางๆแบบกลางๆ ก็จะ ตู้เนี้ย ผมเลี้ยงซักเกอร์ไง มันก็เลยทนทนร้อนทนหนาวได้หน่อยหนึ่งนะครับ ผมเอาองศามาวัดแล้ว ตู้เนี้ยผมจะอยู่ถ้าไม่ใช้ พัดลมนะครับ ปกติตัวนี้ผมไม่ใช้พัดลมอยู่แล้ว ก็จะอยู่มาสัก สามสิบเอ็ด ร้อนสุดก็สามสิบสอง ถ้าถ้าถ้าช่วงปกติก็จะมาสามสิบนะครับ ซึ่งก็ผมนึกว่าโอกาสอุณหภูมิกำลังดีเลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมมา <laughs> ผมผมบอกเลยว่าผมตั้งตู้ขวางทางเดินหน้าบ้านเลยนะ เพราะว่าที่จริงผมไม่ได้ตั้งใจ จะให้มาขวางเลยนะ เพราะว่าพอดีผมอยากโชว์ตู้ ให้ทุกคนเวลาเข้าบ้านมาเจอนะครับ ไม่ใช่หรอก <laughs> ผมอยากโชว์อยากโม้อะนะครับ แล้วมันเป็นผลดีสำหรับผมด้วยก็คือ ถ้าบ้านใครมีหินอ่อนถือได้เปรียบนะครับ เพราะว่าหินอ่อน ระเหยความเย็นมาอยู่แล้ว แล้วก็นี่ครับประตูทางออกบ้านผม คือเวลาผมเข้าผมออกเปิดวันนี้ผมเปิดค้างไว้เลยนะรับลมเงี้ย ผมบอกเลยว่าช่วยได้จาก สามสิบสี่ องศาที่มุมอับตรงนั้นนะ ลงมาถึง สามสิบเอ็ด สามสิบ องศาเลยนะ ช่วงนี้ผมพูดในถึงช่วงอากาศร้อนนะครับ โอเค งั้นเรามาดูกันว่ากรุงเทพเนี่ยคือเดือดอยู่แล้ว ผมบอกเลยว่ายังเดือดอะตอนเนี้ย ช่วงตอนนี้เดือนสี่นะครับ เมษาช่วงสงกรานต์เลย ผมบอกเลยว่าข้างนอกนี้ก็โอ้โหทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าแป๊บเดียวไหม้อะนี่ผมใช้พัดลมนะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบ องศา สามสิบจุดสี่ นะครับผม แล้วก็ ตู้ข้างหลังผม สามสิบจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะมีค่าบวกลบนิดหน่อย ข้างล่างนี้ก็ สามสิบจุดสี่ นะครับจะหมุนหัวหน่อยนึงนะ แล้วก็ตู้กุ้งsulawesiผมนะ เดี๋ยวผมพาไป ผมไม่ตัดละ ผมพาเรียวๆนี่เลย โอเคครับ นี่มาดูตรงนี้กัน ก็มัน เดี๋ยวให้ดูนะครับ ประมาณ สามสิบ หน่อยๆนะครับ ไม่ถึง สามสิบเอ็ด นะ สามสิบจุดสี่ สามสิบจุดห้า วันนี้นะ ก็คือทุกตู้จะอุณหภูมิแบบเท่ากันเป๊ะๆเลย คือแบบ สามสิบ นี่ผมว่ากำลังดีนะ ถ้าเลี้ยงไม้น้ำนี่ถือว่าร้อนไปหน่อยนึง แต่ แต่ก็ สามสิบ หน่อยๆนี่ผมว่า ก็ได้นะครับ ผม ผมก็เลี้ยงต้นไม้โอเคนะ สามสิบ หน่อยๆ แต่อาจจะ ฟอร์มอาจจะไม่ได้ดีมากนะ ถ้าทุกคนเห็นกันแบบ ประมาณนี้นะ ก็ฟอร์มก็ผมว่ามันก็คุ้มค่านะ ที่เราไม่ได้แบบมีงบเยอะนะ เพราะว่าเราก็ใช้ตามดีตามเกิดของเราในการใช้นะครับผม แต่ผมบอกเลยว่ามีซิลเลอร์ก็ง่ายกว่านะ แต่ผมไม่อยากใช้ไง ว่าเพราะว่า ผมอยาก ผมไม่อยากให้ค่าไฟมันเยอะนะ เพราะผมอยากเลี้ยงแล้วก็ศึกษาไปด้วย ผมอยากใช้แบบเรียวๆมากกว่า แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับการระเหยของน้ำนะครับ นี่คือ ผมเติมเมื่อวาน <laughs> นี่ปุ๊บ ตู้นี้ประมาณร้อย ร้อย ร้อยลิตรนะ ประมาณร้อย ร้อยห้าลิตร ร้อยสิบลิตรนะ คือแบบมันลดที่แบบ ลดที่ห้าลิตร ไม่ถึงประมาณห้าลิตรได้เลยนะ ผมว่า สามลิตรถึงห้าลิตรเลยนะต่อวันเนี่ย ผมว่า โอ้ น้ำก็เปลืองมากเลย แต่ก็ แต่ก็ไม่ลดเยอะขนาดนั้น ถ้ามันลดมาค่อนข้างต่ำแล้ว การระเหยน้ำก็ไม่ค่อยดีขึ้น น้ำก็จะเริ่มร้อนนะ มันจะกลายเป็น สามสิบจุดแปด สามสิบจุดเก้า บ้าง การระเหยก็จะต่ำลงนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วผมก็จะมาเตือนทุกท่านหน่อยนะครับ ว่าเรื่องเกี่ยวกับความเย็นน้ำอะไรแบบเนี้ย เวลาช่วง ช่วงปีใหม่นะครับ เขา อากาศกรุงเทพบางทีก็จะเย็นๆหนาวๆนะ ก็ระวังปลาจะเป็นโรคจุดขาวกันด้วยนะครับ เพราะผม ผ่านวิกฤตจุดขาวมาละ คือผมเสียหายกับปลานี่เยอะมากเลย ใส่ยาก็ตาย เพราะผมไม่รู้ด้วยแหละ เพราะว่าใส่ยาก็ตาย เป็นโรคจุดขาวหายบ้าง ตายบ้าง แต่ส่วนมากจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตายนะครับผม ตอนนี้ผมก็เลยจะไม่ใส่ยาแล้ว เพราะว่า ผมใส่ยาไม่ ไม่เก่งนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มันตายมากกว่า ไม่ใช่จุดขาวตายแล้ว ใส่ยาตายนี่เอง ก็ระวังกันช่วงนี้เลยนะครับผม นี่ผมบอกเลยว่า ผมอยากโชว์ใบตะข่ายมากเลย คือมันโตไวๆนะ หลังจากที่ผมเริ่มใส่ปุ๋ย ผมช่วงนี้ผมเริ่มเล่นปุ๋ยนะ ก็จะผมก็จะเริ่มดูดิ คือแบบถ้าทุกคนลองไปดูตู้เก่าที่เพิ่งตั้งตู้ร้อยยี่สิบเซนนะ ก็จะใบตะข่ายคือแบบประมาณสี่ใบห้าใบอะ คือตอนนี้นับกันดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วใบแดงๆอีกนะครับ ก็สิบเอ็ดใบ สิบสามใบ สิบสอง สามใบนะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกเรื่อยๆ คือแบบ สามวันใบ สามวันใบอะ ท่านผู้ชมคิดสภาพเดี๋ยวสัปดาห์หนึ่งเนี่ย ผม ผมจะหมดแล้วผมมาถ่ายโชว์ที สักเดือนหนึ่งนะ ผมว่าอาจจะมีแตกหน่อมาแล้วก็ได้นะ เจ้าใบตะข่ายผมว่าเลี้ยง เลี้ยงค่อนข้างไม่ยากนะครับผม จะไปยากกับพวกไม้แดงนี้มากกว่า ทำให้ฟอร์มมันสวยนะ ก็โรทาร่าก็ basic basic นะ ผมว่าก็ไม่ได้ยากมากนะ ถ้าน้ำไม่ร้อนเกิน แล้วก็ปุ๋ยถึงอะไรเงี้ย เขาก็จะยืดมาไวมากเลย แล้วก็พวกตะไคร่อย่างเงี้ย ก็มีผลต่ออุณหภูมิไหม ผมรู้สึกว่าเหมือนจะมีนะครับผม เหมือนน้ำเย็นจะดีกว่านะ นี่ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับผม แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะ ที่ผมไม่เคยทดลองนะ แต่ผมเหมือนไปดูต่างประเทศผ่านๆมานะครับผม คือการยก เอาโฟเงี้ยใช่ไหมครับ ขึ้นมาเลยให้มันเป่าผิวน้ำให้มันโคฟเคิร์ฟลงเงี้ย คือแบบเอาง่ายเลยคือ เดี๋ยวผมทำให้ดู คือ คือเอายกน้ำเสด็จน้ำขึ้นเงี้ย เนี่ยเงี้ยทุกคน ให้มันผ่านลมอ่ะ มันก็คือใช้วิธีการระเหยเลยผมว่า มันก็เห็นเขาบอกว่ามันก็ช่วยได้นิดหน่อยนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยลองนะ แต่ผมว่ามันก็ช่วยได้แหละ ใช่ไหม แล้วมันก็ดีต่อปลาด้วย อีกอย่างคือทำให้มีออกซิเจนมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย ผมว่าถ้าแต่ข้อเสียหลักๆเลยนะครับ คือเสียงดัง <laughs> เสียงดังกับมันดูแบบยังไงไม่รู้ว่าผมชอบมันจุ่มน้ำมากกว่า เลยไม่ได้ทำนะ แต่เดี๋ยวผมลองมายกให้ทุกคนดู แล้วผมจะมาบอกทีนะครับผมว่ามันเป็นยังไง แต่ถ้าใครอยากลองก็ลองได้นะ แล้วมาบอกคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าไอ้การยกเอาโฟขึ้นแบบเนี้ยให้มันตีน้ำเงี้ยมันช่วยให้มันน้ำเย็นจริงไหม เออ บางทีมันก็สงสัยเหมือนกันนะ เออ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังด้วยคือ ความร้อนไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอกอย่างเดียวนะครับ มาจากปัจจัยภายในด้วยนะครับ ก็คือภายในในหน้าที่ที่ผมพูดก็คือ พวกเครื่องออกซิเจนนะครับ อย่างเช่นกรองนอกเนี่ยก็มีมอเตอร์ใช่ไหม มอเตอร์มันก็อยู่ในน้ำแล้วก็มันผ่านน้ำบ้างอยู่ในน้ำบ้าง มันก็จะมีความร้อนของการใช้มอเตอร์ทำให้มันร้อนได้นะ แล้วก็ออกซิเจนเนี้ยผมใช้โซโบเนี้ยมาเป่าอย่างนี้นะ มันก็จะมีความร้อนผ่านลมมานะครับ แล้วก็มาโดนกระทบน้ำก็จะทำให้น้ำร้อนได้อีกนะ โอ้โห ปัจจัยเยอะจริงๆเลยน้ำร้อนเนี่ย ก็เป็นปัญหา เหมือนกันนะครับ บางคนก็ว่าเป็นปัญหา บางคนก็ว่าเป็นปัญหา แล้วถ้าใครจัดการมันได้สัก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาผมว่าก็เลี้ยงได้อย่างสบายๆเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ไม่อยากให้ทุกคนคิดถึงอุณหภูมิมากเกินไปนะครับผม มันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายนะ แต่อุณหภูมิก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ ตู้ปลาเราสวยงามได้นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดยาวหน่อยนะเรื่องอุณหภูมิเพราะผมประสบการณ์ โดยตรงมาจาก ครั้งที่แล้วนะ ที่ตั้งตู้ไว้ตำแหน่งนู้นบ้างตำแหน่งนี้บ้าง ใช้พัดลมบ้าง เออ แล้วบางทีผมเคยใช้ พัดลม พกพาด้วยนะพัดลมแบบ พกพาแบบตัวใหญ่เงี้ย ที่เอาไว้หนีบกับกับโต๊ะอะไรเงี้ย ไม่ work นะ ผมว่าไม่ work เพราะว่าพัดลมนั้นเอาไว้ใช้แบบชั่วคราวนะครับ มาเปิดแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้แบบไหม้เลยนะ คือแบบอันตรายนะครับผมไม่ไม่ควรใช้ ใช้พัดลมที่แบบสามารถใช้ได้ตลอดทั้งวันดีกว่า พวกพัดลมคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย ก็คือแบบเวลาเราเปิดคอมเราก็ใช้ทั้งวันอยู่แล้ว มันเป็นพัดลมวัตต์ต่ำนะครับ ความร้อนก็ต่ำไปด้วย ก็จะดีค่อนข้างดีกว่านะ โอเคครับ มันก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ผมมาพูดค่อนข้างยาวหน่อย ถ้าเป็นประโยชน์กับทุกคนก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ถ้าพูดผิดประการใดก็ขอโทษด้วย แล้วก็ถ้า ใครมีคำแนะนำให้ผมได้ก็ บอกผมได้นะครับผม ผมรับเปิดฟังทุกคนอยู่แล้ว โอเคครับ มันก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม เดี๋ยวเราลาจากไปกับ เอ่อ อะไรดี ลาจากไปกับ อืม ต้น บูเซปผมนะครับ นี่ในการเพิ่งขึ้นมาใหม่ไม่นานนี้ เลี้ยงไอ้ตู้นี้แหละ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย